นางปวินา โพธินาม ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเขมราฐ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ขอนำเสนอ ผลการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีพุทธศักราช 2566 ประเด็นนโยบายการสร้างโอกาสทางการศึกษา ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ชื่อนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพหัตถกรรม การทอผ้าพื้นเมือง รูปแบบนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ โดยดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เช่น การปรับเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์ของสินค้า วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต และการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์สินค้า ซึ่งเป็นหนึ่งในการจัดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพ ทักษะเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัด โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพของสถานศึกษาสู่ชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน โดยจัดกิจกรรมโครงการด้านการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพแก่นักศึกษาและประชาชนในชุมชน ซึ่งได้ใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินการ ปัญหาอุปสรรคที่พบ จะเห็นได้ว่าผู้เข้าร่วมการอบรมมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการปฏิบัติแตกต่างกัน เนื่องจากมีหลายช่วงอายุวัย การดำเนินกิจกรรมใช้เวลานาน ทำให้ผู้เข้าร่วมการอบรม ไม่สามารถเข้าฝึกอบรมในช่วงเวลาที่กำหนดได้อย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการหลักสูตรอบรมที่เอื้อต่อผู้เข้ารับการอบรมทุกช่วงวัย และสอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ กระบวนการ PDCA ขั้นวางแผน ศึกษาสภาพปัญหาของนักศึกษา และประชาชนในการดำเนินการด้านอาชีพเพื่อสร้างรายได้และส่งเสริมการใช้วัสดุที่มีในชุมชนมาเป็นวัตถุดิบ และส่วนประกอบในการทำผลิตภัณฑ์ วางแผนออกแบบรูปแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน ขั้นดำเนินการดำเนินการสรรหาวัสดุในชุมชน เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับวัสดุ อบรมกลุ่มเป้าหมายและฝึกปฏิบัติการทำผลิตภัณฑ์ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ครู และวิทยากรในชุมชนเป็นวิทยากร ส่งเสริมการฝึกอาชีพให้มีความชำนาญ และมีผลงานที่ออกมาได้มาตรฐาน มีความทันสมัย ขั้นติดตามตรวจสอบ นิเทศติดตามการดำเนินการฝึกอบรม และการออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยผู้บริหารสถานศึกษาทำหน้าที่โคชชิ่งเพื่อให้คำแนะนำ ขั้นปรับปรุงพัฒนา นำผลจากการนิเทศการฝึกอบรม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพ PLC ประเมินและสะท้อนการพัฒนา รวมทั้งรายงานผลการพัฒนา ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้น การศึกษาเพื่อสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัยของคนไทย ควรเลือกที่จะดำเนินการในระดับพื้นที่ก่อน รางวัลผลสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อผู้เรียนอาทิ พระครูศรีสุตาลังกา นิพาธโร ปัทมา ได้รับรางวัลลำดับที่ 1 ศิษย์เก่ากศน.ดีเด่น ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอเขมราฐ เป็นต้น รางวัลผลสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษาอาทิ สกร.อำเภอเขมราฐได้สนองงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยดำเนินการโครงการ1อำเภอ1อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง ณ บ้านพรเจริญชัยบาฮี ตำบลหนองผือ ตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน เป็นต้น รางวัลผลสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อผู้ปกครองและราชการ เทศบาลตำบลเขมราฐได้รับรางวัลที่ 1 หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่น ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต
ผลงานนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านหัตถกรรมการทอผ้าพื้นเมือง สกร.อำเภอเขมราฐ ผ่านเกณฑ์การประเมินการนำเสนอผลการขับเคลื่อนนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2566 ประเด็นนโยบายการสร้างโอกาสทางการศึกษา ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ส่งผลให้นางปวินาโพธินาม ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเขมราฐ ได้รับโล่รางวัล เป็นผู้ที่มีนวัตกรรมดีเด่น ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2566 ลงนามโดยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายทิติประสานสอน
ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ